ก็คือตอนที่ที่เขาช่วงที่เขาแพ้ท้องหนักๆแล้วก็ช่วงที่ฮอร์โมนเขาก็สวิงด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็อย่างที่บอกว่าบางทีเขาก็จะเขาก็จะหงุดหงิดแต่บางทีผมว่าเขาอาจจะไม่รู้ตัวหนึ่งสองใจเย็นนะ <laughs> จับขาก่อนมันผ่านมาแล้วมันผ่านมาแล้วบางทีเขาอาจจะไม่รู้ตัวเออแล้วบางทีเขาก็แบบต้องการกำลังใจหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าหรือเขาซีเรียสหรือเขานอยอยู่กับเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วบอกว่าไม่เป็นไรนะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปสู้ๆนะเอออย่าไปเครียดเออปรากฏว่าพูดไปอย่างนี้กลับกลายเป็นว่า ไม่เข้าหูเขาบอกว่าเออถ้าไม่รู้จะพูดอะไรไม่ต้องพูดก็ได้นะ การพูดของเราไม่ทำให้เขารู้สึกดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออเขาบอกว่า
ทำไมตอนนั้นกดกดตรงประโยคไหนอ๋อ
จริงๆประโยคนี้มันมาตั้งแต่จุ๋ยพยายามจะมีน้องแล้วค่ะเพราะว่าในช่วงที่มีน้องอ่ะมันต้องฝ่าฟันกับความเครียดภายในตัวเองเยอะพอสมควรดังนั้นพอมันมีเรื่องอะไรเข้ามาหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะมีความเครียดง่ายทีเนี้ยเวลาพุทธอ่ะเขาเห็นจุ๋ยเครียดอ่ะ ถ้าในวันที่เขาอารมณ์ไม่ดีแล้วเขาพูดกับจุ๋ยว่าอย่าเครียดสิแต่ความเครียดของคำพูดว่าอย่าเครียดสิเนี่ยมันมาในน้ำเสียงโทนแข็งๆมันไม่ได้มาในน้ำเสียงปลอบประโลมอะค่ะเราก็เลยจะรู้สึกว่าน้ำเสียงนั้นน่ะถ้าไม่พูดจะดีกว่าแล้วสำหรับเราอะถ้าสมมุติว่าอยู่ในการเครียดเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเราอะไม่อยากที่จะเครียดหรอกแต่มันเอาออกไม่ได้โว้ยอย่างเงี้ยนึกออกว่ามันคือ
อืม
เข้าใจ
<laughs> เข้าใจ มันไม่ไม่มีใครคือจุ๋ยก็เข้าใจหมดทุกอย่างว่ามันไม่ควรเครียดแต่ความเครียดพอมันเกิดขึ้นแล้วอะเอาออกยังไงอะมันเป็นนามธรรมมากเลยอะดังนั้นอะถ้าสมมติว่าพูดว่าอยากเครียดแต่พูดด้วยอารมณ์อะไม่ต้องพูด
เข้าใจหมดทุกอย่าง
อ่าให้ให้อยู่เฉยๆ
เงียบเลย เราก็เลยอะไรเงี้ยเงียบยาวเลย
ถ้าไม่พูดอะไร แล้วอยู่นิ่งๆเหมือนมองตาแล้วเหมือนเข้าใจความรู้สึกเราอะ ได้ พี่อ้อยพี่อ้อยพี่อ้อยฉอดว่าไงคะมันมัน
อ่ะถาม ถามต่อให้จบก่อนให้พุทธถามต่อให้จบ
ครับ คำถามฮะพี่อ้อยพี่ฉอดครับถ้าเราเจอสถานการณ์แบบนี้เราก็เข้าใจเขาแล้วเราก็ อยากให้กำลังใจเขาแต่ว่าพอพูดไปแล้วเขาก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นกำลังใจให้เขาเลย เราควรจะเงียบหรือว่าเราควรจะหาคำอื่นมาพูดต่อไปดีครับพี่
แต่เมื่อกี้เขาก็เขาก็พูดชัดเนาะ
อ๋อครับผม
เขาก็อธิบายตั้งชัดแล้วไงว่าเขาต้องการอะไรเอาจุ๋ยชัดเจนมากๆเลยเมื่อกี้เนี้ยเออ
โอเค เราต้องการให้ผมเงียบ
คือ
อยากฟังแล้วไม่เข้าใจเหรอ
พุทธพุทธพี่ว่าวันนี้รายการเราเฟมินิสต์มาก รู้สึกมันดูไม่ค่อยแฟร์กับผู้ชายเท่าไหร่ยังไง
ไม่เขาอุตส่าห์บอกแล้วยังไม่เข้าใจอีก
แต่ว่า จริงๆแล้วในช่วงแพ้ท้องอะพุทธทำได้ดีนะคะคือพอเขารู้ว่าหนูอะเป็นภาวะนี้อะเขาแค่กลับบ้านมานั่งอยู่ใกล้ๆเล่นเกมอยู่ใกล้ๆเราก็ทำอะไรของเขาอยู่แค่ใกล้ๆเราแค่เรามองไปแล้วเห็นเขาอะค่ะ
ค่ะค่ะ อืมอืม
มันเหมือนมันเหมือนมีอะไรที่รู้สึกว่าเรา เราอยู่ใน safe zone แล้วเราก็ happy ของเราค่ะ
แต่จริงๆพี่ว่ามันเป็นเรื่องฮอร์โมนเฉยๆแหละเพราะถ้าอย่างเป็นพุทธเนี่ยเป็นพี่อสูรถ้าพี่เป็นพุทธพี่ก็จะงงว่า การแสดงออกซึ่งความห่วงใยของเรามันผิดตรงไหนวะ ใช่ไหมคะมันอาจจะเป็นแค่คนละมุมเฉยๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งจริงๆตอนที่เกิดเกิดน้องไม่ได้เป็นคนที่ท้องอยู่อ่ะจริงๆพี่ว่าอาจจะเป็นคำปกติก็ได้นะ
แต่ว่ามันเคยเกิดตอนที่กำลังอยากจะมีน้องแล้วมันมีภาวะเครียดใช่ค่ะ
อืม เพราะตอนนั้นมันมีภาวะเครียดไงใช่ค่ะ
แล้วก็มีแต่ว่าตอนนั้นก็คือ take ฮอร์โมนด้วยหมายความว่าฉีดด้วยกินด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่มันมี เพราะนั้นถ้าเกิดว่าพูดรู้สึกว่าถ้าพูดอะไรแล้วผิดใช้กอดอย่างเดียว
ใช่ใช่ใช่
ก็ อ่าอ่า
ใช้กอดอย่างเดียวแล้วกันเผื่อว่ามันจะทำให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างบางทีเราเราอธิบายสิ่งที่เราอยู่ในใจไม่ได้
ครับ
แต่ก็กลัวค่ะว่าการเข้ามากอดคือจะทำให้รำคาญ
ค่ะ ลองกอดดูก่อนถ้ารำคาญจะได้รู้
แต่
ช่วงช่วงนั้นทำตัวลำบากมากเลยครับ
ทำอะไรก็ผิด ไม่น่านุสาสอนให้เป็นดีเจว่าเราต้องใช้น้ำเสียงนะคะน้องใช้น้ำเสียง
ใช่ใช่แต่ว่าน้ำเสียงก็มีผลนะคะหมายถึงว่า
ค่ะ
น้ำเสียงที่บอกว่าอย่าเครียดสิกับแบบ ไม่เป็นไรไม่ต้องเครียดนะเดี๋ยว
จังหวะนั้นจังหวะนั้น
อะไรอย่างเงี้ยมันจังหวะการพูดน้ำเสียงมันก็มีผลนะคะนิดๆเหมือนกัน
ค่ะถ้าผิด track บ้างไม่เป็นไรเดี๋ยวเปลี่ยน track ได้
ครับพี่
เอา track นี้ไม่ใช่
ชีวิตคือการเรียนรู้ฮะ
ถูกต้องค่ะ track นี้ไม่ได้
ตอนนี้ผมมีประสบการณ์แล้ว เดี๋ยวพอใครแบบมีเจอภาวะแบบนี้เราก็
เหมือน
ไม่เอา
แนะนำเขาได้
เปิดเพลงผิด
แต่แต่เอาจริงๆแล้วนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะพี่ว่าอย่างเดียวพุทธเข้าใจอ่ะจบ
เข้าใจผมเข้าใจครับ
อืม
แค่นั้นเองเนาะจริงๆมันคือความเข้าใจ
เข้าใจว่าเขาเขาอยู่ในสภาวะแบบนี้แล้วผมก็ไม่ได้น้อยใจไม่ได้อะไรด้วยนะ ผมก็โอเค เราเราอยู่ในที่ของเราแล้วเมื่อไหร่ที่เขาต้องการเราเราพร้อมที่จะเข้าไปหาเขาอาจจะด้วยวิธีไหนก็ต้องดูตามความรู้สึกในตอนนั้นอีกทีหนึง